สวัสดีค่ะ ฉันก็ชื่อว่าแม่ลำเพียนนามสกุลนิ่มมา อยู่บ้านท่าสร้างจ้า แต่กี้หันปวดขามึนขา ไปไสก็รู้สึกว่าปวดว่ามึนย่างไปก็หนักขาอ่อนโตนอ่อนโตน นาก็บ่ได้ดำนำเพิ่นลูกเต้าไปเฮ็ดนาก็บ่ได้ไปเฮ็ดนำเขาเจ้าแต่กี้ ก่อนสิได้กินยาอันนี้เด้อค่ะก็สิรู้จักหั้น ก็เห็นพี่เขยเพิ่นกิน หมู่เพิ่นกินก็ว่าไข้ว่าปวดขาก็เซาก็เลยเอามากินเบิ่งซั้นดอก มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อก็ปวดขาแต่ละมื้อหั้นบัดกินอันนี้ลงแล้วบ่ปวดบ่มึน ไปตรวจเบาหวานก็รู้สึกว่ามันลดลดลงจักหน่อยอยู่ แต่กี้สองร้อยกว่าพู้นน่ะเบาหวาน ตอนกินที่แรก ไปตรวจเบิ่งโลดลงมาร้อยกว่า กินส่ำนั้นก็ยังรู้สึกว่ามันไข้แล้วเดะล่ะ รู้สึกว่าดีอยู่ยาอันนี้ ได้มาเกี่ยวข้าวช่วยลูกช่วยเต้าจนว่าแล้วก็บ่ปวด รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าเก่าหลาย เกี่ยวข้าวแล้วก็อยากมาไร่มานาอยากมาเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆนำไร่นำนาบ่อยากบ่อยากอยู่ซื่อๆว่าซั่นเถาะมีแต่อยากเฮ็ดเวียกแต่กี้ล่ะเป็นบ่อยากมาบ่อยากไปไส ซุมื้อโอ้ยแข็งแรงใจก็ชื่นบาน บัดนี้ก็เลยสั่งซื้อมากินอีก กล่องหนึ่ง รู้สึกว่าดีอยู่ฉันก็อายุหลายแล้วล่ะหกสิบเอ็ดปีแล้ว ผู้ใดอั่นรู้สึกว่าเป็นจั่งซี้ก็ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ